ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยวจุดที่ยืนอยู่นี้ก็คือเขาบอกว่าหาดบานชื่นครับ หาดบานชื่น ครับเดี๋ยวผมจะพาดูบรรยากาศหาดบานชื่น เสียงคลื่นก็อาจจะแรงนิดหนึ่ง พออยู่หาดอันนี้ก็มีโต๊ะร้านอาหาร นะดูบรรยากาศ ริมเล ผมก็ไม่รู้นะครับว่าน้ำลึกขนาดไหนถ้าจากดูจากสีของน้ำ ก็น่าจะลงเล่นน้ำได้อยู่ ก็ก็มี รีสอร์ทห้องพักที่อาบน้ำอะไรประมาณนี้ นะผมอยาก ให้ดูบรรยากาศครับ น้ำจะเป็นผม ไม่อยากให้น้ำเค็มโดนตัวเองกว่า นะผมจะพาดู ดูบรรยากาศที่หาดบานชื่นพี่น้อง ก็มีคนมานั่งกินนั่งทานอาหารอยู่ ต้นกงกลางเอ้ยต้น หูกวางเขาก็สู้กับน้ำทะเลได้นะ มะพร้าว มีคนมานั่งทานอาหารสวัสดีครับ <laughs> ก็มีคนมานั่งทานอาหารอยู่บ้าง อันนี้ก็มันมันต้นไม้มันล้มล้มมา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ หาดตาลคู่ หาดตาลที่มองเห็นไปไกลๆก็คือเกาะช้างครับ ก็ก็มีบริการห้องพักอาบน้ำ ต้นมะพร้าวทะเลมันมันจะล้มก็ไม่ล้มมันก็เหมือนเอ็นมา ฝั่งนี้ก็เหมือนมีหอ หอประภาคาร ก็เป็นบรรยากาศ อ่าวตาลปูก็สวยงามดีครับเงียบคนก็เยอะมาก มันไกลกรุงเทพครับเนี่ย เทียบกับบางแสนก็คงไม่ไหว ทางนี้น่านั่งครับริมทะเลเลย ดูคนเล่นน้ำ มี ต้นตาลต้นมะพร้าว ก็ไว้ใจไม่ได้ครับ <laughs> นั่งนั่งอยู่ดีโครมลงมาใส่ก็ไม่รู้ไหนกัน ผมว่าน่าจะมีแค่หาดนี้แล้วมั้งครับ น่าจะสุดแค่นี้น่าจะไปต่อไม่ได้ ก็มีรีสอร์ทห้อง ให้นอนให้พักอยู่ ไม่น่าจะเป็น ก็น่าเล่นอยู่ครับต้องมีห่วงยาง ก็ดู ดูเหมือน ตรงนั้นน่านั่งที่สุดในร้านอาหาร ก็เป็นบรรยากาศ บนชายหาดทางเห็นไกลๆเกาะช้างมานะ เกาะช้างมองไปจากนี่ไม่ค่อยเห็นมีบ้านเรือนครับ พอขึ้นฝั่งไปแล้วก็เยอะอยู่เหมือนกัน มันคงจะเป็น สิ่งปลูกสร้างที่น้อยมาก การก่อสร้าง คนก็มากินข้าวมากินอาหารครับ แล้วก็มีกระติกกระปุกน้ำแข็ง เขาก็เขียนบอกว่าจอดรถยี่สิบบาท คงเสาร์อาทิตย์ก็น่าจะมีคนมาเยอะ อันนี้ก็มีเกสต์เฮาส์ห้องพักข้างบนนะครับ เท่าที่ดู ผมจะ มีข้างบนคนคนก็ไม่เยอะมากรีสอร์ทก็ไม่เยอะมาก ครับ คนที่อยู่ใกล้ก็ได้เปรียบ แต่ว่าคนที่อยู่จริงๆเขาก็คงไม่ลงเล่นหรอกมั้งน้ำมันเค็ม เล่นแล้วก็ได้ขึ้นมา อาบน้ำจืดอยู่ดี ครับ ก็เป็นรีสอร์ทที่อยู่ริมหาดเลย สวย ก็เข้าอาบน้ำลงเล่นน้ำได้ นี่เป็นที่จอดรถร้านอาหาร ลูกค้าบ้านพักเท่านั้นครับ อ่าร้านก็ไม่ค่อย มีคนมาคนเยอะเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวก็ วันธรรมดาด้วย แล้วก็มีร้านอาหารตามสั่ง มีมอเตอร์ไซค์เข้ามาเที่ยว เหมือนผมเลย คุณผู้หญิงด้วยครับเขามาเที่ยว เที่ยวคนเดียวครับ มีห้องพัก ประมาณนี้ ก็จะต่างกับทางไปทางใกล้ๆเขมรก็ไม่ค่อยมีผูกเปนอน นอนกินห้องกินเลิกเรียนเข้าห้องน้ำได้ที่นี่ครับ ข้างบนก็เป็นห้องพักครับ อ๋ออันนี้เป็นห้องพักครับ ข้างในก็เป็นรีสอร์ท สำหรับคนมานั่งเที่ยว คนไม่เยอะครับวันธรรมดา แล้วผมก็ จะไปต่อครับ หลังจากมา น้ำทะเลที่เห็นมองเห็นหลายสีสีครามสี ไม่ครามอยู่ที่น้ำตื้นน้ำไม่ตื้นครับ ไปข้างในก็จะเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทไซคู่มีห้องพัก อะไรนะ เช้ามีน้ำอาบอะไรประมาณนั้นจะอยู่ลึกกว่าเพื่อน ประมาณประมาณประมาณ เอ๊ะพี่รีสอร์ทอย่างใกล้ๆอ่าวอย่างนี้เขาคืนละเท่าไหร่
กินแล้วเหรอ
ครับ
พันนอนสี่คนพันหนึ่ง คนพันห้าสองคน
อ้าวเหรอถ้าคนเดียวอ่ะ
คนเดียว
ครับ
คนเดียวเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยใช่ไหม อันนี้จะให้ฟังข้อมูลไว้ครับอ่าวตาลคู่ มันมันอยู่ไกลคนก็ วันธรรมดามันก็เงียบอย่างเงี้ยพี่
เป็นเทอมเป็นเทอม
ก็เยอะหน่อย
เป็นเทอมเลย
มันก็เป็นช่วงๆเนาะ ผมเห็นกับบางแสนมันคนละลิบเลยอันนั้นมันใกล้กรุงเทพ <laughs> ที่จะย่องก็ไม่มี อันนี้อยู่จังหวัดตราดครับ อ่าวตาลคู่บรรยากาศน่าพักผ่อนน่าเล่นน้ำมากเงียบดี ส่วนมากคนมาก็คงจะเป็นครอบครัวครับเห็นกลุ่มนั้นก็มานั่งกินอาหารก็ครอบครัวอยู่ ครับ คนเดียวเจ็ดแปดร้อย ก็ ประมาณนี้ ชายทะเลก็ไม่แพงครับ ส่วนมากจะเป็นครอบครัวกันมา